Surprise, motherfucker.
กันด้วยนะครับไปอยู่กับผมซิเวอร์โหมดนั่นเองนะครับเอ่อก็อยู่กับ กูกูกูล็อกเกมเมอร์ทีวีนั่นเองนะครับนะ เอ่อคุณฟ้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ โอ้โหทอได้แล้วไอ้โหรำคาญ
ก่อนเรียก
ไปเราไปสร้างบ้านกันเถอะ นะ เราก็ตัดไม้กันก่อนเลย
ไปทำเซ็ตทำเซ็ตต่อ
ตัดไม้กันก่อนเลยนะครับ
มันหายไปไหนแล้ว
ไอ้ฟ้าอย่าใช้ game mode นะวันนี้ผมเปิดเซิร์ฟเล่นกันนะครับ
มา แล้ว
เปิดเซิร์ฟเล่นกัน
ใช่ใช่ใช่
ตามจริงคุณบอสเขาก็จะมานะครับแต่
ไปไปหมดดิ
เฮ้ย
เขามีปัญหานิดนึงนะครับเขาเล่นเซิร์ฟผมไม่ได้ ใช่ไหม อันนี้ก็อยู่กับ part ที่สองกันแล้วนะครับ part ที่สอง part ที่สอง
ตอนนี้ฟุกได้หายไปจากไหน
อ๋อเจอแล้ว
เจอแล้วไม่ต้องแล้ว
กำลังตัดไม้
อ้าวกู
อ่าทำไมต้อง ถามว่าทำไมผมต้องต้องใช้ทำไมเอาขวานเพชรมาจากไหน เสกเอานะครับเสกเอา ขี้เกียจไปหา ผมก็ขอเสกแค่นี้ชุดเกราะไม่มีอะไร โอ้ยเอ้ย อ่าถ้ามันแหลกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะเน็ตไม่ค่อยดี ตอนนี้เน็ตไม่ค่อยดีเกมเยอะ
เพราะคอมกาก
กาขาแล้วมึงก็แลกกระโด อ่ะนะผมขอ เข้าใหม่ครับ
แล้วก็แหลกอีก
ก็ไม่แหลกแล้วครับลื่นครับ
เน็ตฟ้าแรงกว่าเยอะ
นะ ตัดไม้ไป ปาบปาบ แน่มึงกูจะขุด
ไป
อ่าเราก็จะเอาแต่ไม้ขาวครับไม้ขาว
นู่นนู่นนู่นฟ้า
ไอ้ฟ้าถ้ามึงเอาอีกรอบนะกูตีกูตีมึงเลยนะ แน่มึงมาแทรกกูอีก
ไม่ได้แทรก
ตัดคนละต้นเลย
ขอแรกแทรก
ไฟฟ้าสร้างบ้านคนละหลังน่ะ
เออแล้วกันไม่ได้เนาะ
เออ
<laughs> อยู่ด้วยกันเดี๋ยวตีตายหาย
นี่นี่มาได้ที่แล้ว
อะ
นี่ไงที่โล่งนี่
อะไรอ่ะ ไหนวะ
ดีที่แล้ว
ไหนวะเฮ้ยไหนไหนไหน พาไปด้วย จะได้ไปสร้างบ้าน ไหนวะกูยืนมัน
จะขอตัดไม้ก่อน
กูอยู่ชายกลางป่าเนี่ย ไหนวะ อ่ากด X กด X ดูก่อน อ๋อเจอแล้วเจอเหมือนกันเจอเหมือนกัน
วะ
ไหนวะ
Yeah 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 ตามจริงก็มีปลั๊กอินนะเนี่ยแต่ ไม่อยากใช้ อยากเล่นเอาแบบชีวิตรอด
พวกไม่ปลั๊กอินนี้ป่ะโอ้
นะ
ปลั๊กอินลิฟต์อ่ะ
ไม่มีเว้ย
ปลั๊กอินลิฟต์นี้ป่ะ
ไม่มี
โกกะ
เออจะคุยแค่สองแค่สองคนไง
โหเมีย อ่านะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่สร้างบ้าน ทางไหนวะอ๋อตรงนู้นตรงนู้น เออเราตัดไม้ไปด้วย ห่วงเลย ไม้ไม่ได้ไม่ได้ ตัดไม้แต่กูไม่ปลูกเว้ย
ไปไปหาที่ดู
หลอกปะล่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นไข้ด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนี้ก็กำลังอัปเดตพู นะ
แล้วฟุกหายไปไหนแล้ว
กำลังเดินมากำลังตัดตัดไม้อยู่ เยี่ยมเจอที่โล่ง
หายไปแล้ว
อ่า ผลจากการดู
คุณตัว
F F F เออผลจากการดูกดตัวอีก
ไอ้พูดพูดสูญหายพูดสูญหาย
ฟุกสูญหาย
อะไร ทีวีมาดิ
ไม่ใช่ พี พี เอ
เป็นเป็นเป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมถ่ายกับเพื่อนนะเนี่ย อันนั้นตั้งแต่รายการสมมติเกมเมอร์ทีวีอยู่เลย แต่อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นซิลโหมด นะ โอ้โหแหลกนะครับแหลกเหลือเกิน ผมขอออกเกมเข้าใหม่ก่อน
เออ
โอเค
แล้วก็ใช้อันนี้ขุดขุดไอหินล่ะ
อ่าครับก็อยู่กับพี่ฟิวด้วยนะครับพี่ฟิวรายการอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
นะ
พี่ฟิวรายการอะไรนะ
ลืมเหมือนกัน
<laughs>
ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ไปดูนานลืมแล้ว
ถามว่าทำไมไม่ได้
แต่ค่อยต่อพัดหน้านะ
ถามว่าทำไมโอ๊ยมึงตีกูทำไมล่ะเฮ้ย
ไอ้ ไม่เจอตลอด
ไอ้ฟ้าเปิดเปิดเทอมเรามีเพื่อนใหม่เนาะฟ้าเนาะ
อะไร
ฮะ
เปิดมาเราเจอเพื่อนเรามีเพื่อนใหม่เนาะไอ้กล้องนะไอ้กล้องอิทธิพิเศษกุลนะ
พูดแค่เนี้ยเดี๋ยวไอ้กล้องไล่กระทืบบอก
โอ้มันไม่กล้าไล่กระทืบกูหรอกมันไม่กล้าหรอกมันบอกแค่เอ่ยชื่อมันก็พอละกูเอ่ยชื่อ
แล้วอะไรล่ะ
กูหาโอกาสพูดเนี่ย
ไอ้พวกเอาไม่ต้องตัดไง กั้นไว้ นี่อันเท่านี้
เดล
ดื้อ
เฮ้ยทำไมกูขุดมันไม่มีเสียงเหมือนไอ้ฟ้าวะ เสียงแม่งหายอยู่เลย
ไปคุยไปเอาเอาขวานซะพี่
อ่ะตรงนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยี่ยม
เยี่ยม
นะ
ดูแม่
เราจะเอาพัมกินนะครับที่เราได้ใส่ไปเมื่อกี้เราเอามาจะมาทำฟาร์ม
วัน
นะ เพาะพันธุ์
ขอดิขอดิน
อ่าไปไป
มันมันเอามาให้แล้วนะ
เรามีประสาทเอ้ย ริวสัมผัสบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในโลกไมน์คราฟนี้
โลก
มัน
โหมี spawn มี spawn monster เฮ้ย
เป็นพลังงาน
แต่ไม่ลงดีกว่า
ฮะ
มี spawn monster แต่ไม่ลง ไม่อยากลง
เอ้ยอย่าดูก่อน spawn monster ดูตัวที่อะไร พวกขอโทษทีเกมหลุด
เออ
พวก spawn ดูตรงไหน spawn monster อะดู A B C อะไรเงี้ยดูที่ไหน
ตัว E ตัว E ตัว E ยัง
ตัวเอตัว E
ยัง ไป
เออ
part นี้ก็จะสั้นหน่อยครับเพราะผมจะไปอาบน้ำนะ พอสร้างสร้างบ้านเสร็จก็พอนะ ฟ้าเร็วๆรีบมาสร้างบ้านจะได้จบคลิป ฟ้า เร็วเร็วเร็ว
เออแป๊บนึง
ถ้าไม่ได้ยินเสียงคุณฟ้าก็ต้องขอไปด้วยนะครับ
ไม่น่าจะมีกล่องครับสีดำ
อันนี้พื้นหรือว่าอะไรนี่
เดี๋ยวให้ทำพื้นทีหลังก็ได้ ไปละเอาไง
โล ไอ มาตีออกนะครับตีออก โบะโบะ การสร้างบ้านที่น่าสะพรึงกลัว โธ่ ฟ้าปูพื้นไปไป จะสร้างข้างบนเอง แล้วทรายจะไปที่ไหนเนี่ย
อยากได้หินเรืองแสงอ่ะ
ไปที่นรกดิ
ปุ๊บ อยากได้หินเรืองแสงอ่ะเสกได้ป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยากเอาชีวิตรอดไม่ใช่เหรอ
เอาก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกทีหลัง เดี๋ยวค่อยไปเอาใน part หน้า part นี้
นรก
part นี้ ต้อง สร้างบ้านให้เสร็จก่อน เพื่ออยู่รอด เจ็ดเค
หัว
คุณบอสเขาก็จะมานะครับแต่ไม่มีโอกาสมานั่นเอง อันจริงก็จะมานี่แหละ ก็
คุณบอสเขาเขาคอมกากก็เลยมาไม่ได้
<laughs> มันคอมกากจัดครับ
เฮ้ย เมื่อกี้มองเห็นเหมือนเห็นลาวาอยู่ข้างล่าง
มี
แมปแมปไม่โหลดไงเมื่อกี้
คอมฟุกแหลกไหมของเขาไม่แหลก
ของข้าก็ไม่แหลก
ไม่แหลกเลย
ของข้าก็ไม่แหลก ลื่นปื๊ด
โคตรลื่นอ่ะ
ก็ลืมกัน
แต่แม่งเดินถอยหลังเอง
เออแม่ง
อ๋อมันก็เดินถอยหลัง
ชอบเป็นไมเคิลแจ็ค
มันก็เดินถอยหลังเองอย่างนั้นแหละ เรามาทำคราฟตูนก่อนเลย อ่า สองประตูโอเค ทำป้าย โอเค โบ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  อันนี้ดีนะผมโชคดีนะครับที่ผมโหลดเอา ปลั๊กอินปลั๊กอินมา
เป็น
ล็อกกล่องมา
ผู้ขอขออันนี้
เอามาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ขอปลูกต้นไม้อ่ะ
ก็ไปปลูกดิเอาไปปลูกข้างนอกไป
ไอ้ ไอ้
อุ้ย
บ้านมึงอะ
ขอปลูกต้นไม้
มึงไล่ออกจากป่า มาติดอะไรข้างบ้าน
สร้างบ้านแบบไม่สร้างสรรค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งบ้านที่หลัง ตรงนี้ก็จะเป็นลาน ปลูกผัก เออ
โอ้ไฟสร้างตรงนี้เลย ตรงนี้มันก็ปิดหน้าบ้านหมด
อ่า เรามาครับ นี่กันก่อน
แอะอะไรวะ
อ๋อไม่ใช่ขวาไม้ไม่ใช่ขวา
นะ ครับเยอะๆครับเยอะๆยี่สิบอันมา มาทำ บันได บันไดบันไดลงมาจากจะไปตักน้ำนะครับ <coughs> โอ้ยเป็นหวัด หวัดแดกกันเนี่ย ยัดเคยัดเคไปหนึ่ง โอ้โหโหโห
พอมีไฟขึ้นมาแล้ว คือว่าไปขยายหลังบ้านเลย
ฮะ
คือว่าไปขยายขยายหลังบ้านเลย
หลังบ้านไหน
นะ
ยังยังอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปขยาย อย่าเพิ่งขยาย
จะหมดแล้วจ้ะ
อ่าผมขอเปิดเกมโหมดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปตั้งบน
ลูกลูกปิดแล้วเนี่ย ลูกไปก่อนนะ
อ่านะครับ เดี๋ยวคุณฟ้าก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเหมือนกันนะเนี่ย ไปตัดไปอาบน้ำ นะ ก็ถ่ายคนเดียวแล้ว เดี๋ยวโชว์เดี๋ยว ทำไมถามว่าคุณฟ้าชอบออกกลางคันคลิปครับ แม่เขาไม่ค่อยตามใจเท่าไหร่ แม่พวกเรา แม่พวกผมนี่ยังไง ตามใจตลอด ไม่ได้ตามใจหรอก โอ้ย ตกแล้ว เปิดเกมโหมดแป๊บนึงครับ ไม่ได้ตามใจตลอดหรอก อ่า เราก็กลับมากันต่อนะครับ ก็ได้ทำการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย มา ล็อก สร้างบ้านแบบกระท่อมไว้ก่อนนะครับ อ่า เราก็ต้องมาใส่พัมกินเพื่อจบรายการ นะ ต้องขอจบคลิปนี้นะ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บาย
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything?